何かにつながれていたい。変わり続ける世界の中で生まれたトライブの意味。
ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มินิรีวิวหุ่นยนต์ทั้งสี่จากเรื่อง แกรนเซเซอร์ เป็นเทพแห่งดวงดาว ชื่อจริงๆว่าอะไรก็ไม่รู้ เอาเป็นว่าเราเรียกว่าเทพแห่งดวงดาวทั้งสี่จากเรื่อง แกรนเซเซอร์ นั่นเองครับไงเอาล่ะขออธิบายนิดนึงก่อนนะครับว่าคลิปต่อจากนี้เป็นต้นไปอ่าเป็นคลิปที่ไม่เกี่ยวโยงกับ Review Man ซีซั่นหนึ่งที่จบไปแล้วนะ เพราะว่าเขาจบไปแล้วไม่ไม่ต้องมาแยกจักรวาลแยกโลกอะไรกันแล้วนะ คือเป็นคลิปที่ทำมารีวิวหนุกหนานให้ดูกันนะครับ ยังไม่เข้าเนื้อเรื่องเนาะ เดี๋ยวรอ The Movie รอซีซั่นสองเข้ามาแล้วแล้วเราค่อยโยงเข้าเนื้อเรื่องอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะบอกอีกทีนะอ่ะมา มาดูทีละตัวกันเลยดีกว่า เอ๊ะทำไมผมเรียงอย่างนี้ล่ะ มันต้องเรียงอย่างนี้สิ ถ้าตามในหนังอะเออมันต้องเรียงอย่างนี้ อ่าการุด้า เทพแห่งดวงดาวการุด้า เป็นของเผ่าสีแดง สามารถแปลงเป็น อ่า ร่างหุ่นยนต์กับร่างสัตว์ก็คือนกนั่นเอง มีอาวุธด้วย อ่า ด้านบน ด้านล่าง The Grand Caesars ตัวต่อมา เทพแห่งดวงดาวโดครูส จริงๆตัวเนี้ยปรากฏตัวแรกเลยก่อนก่อนการูด้าอีก เอ้ย ไม่ใช่ดิ เออการูด้าก่อนถูกแล้ว เพียงแต่ว่าพระเอกเขาไม่เรียกมาการูด้าโผล่มาเป็นแค่เหมือนกับหุ่นที่เขาเล่าเรื่องกล่าวถึง พระเอกยังไม่ได้ขับ แต่ว่าตัวเนี้ยเป็นหุ่นที่กลุ่มกลุ่มสีฟ้าเนี่ยเขาเรียกออกมาได้ก่อน สีฟ้าปนม่วงปนน้ำเงินมาเนี้ย อ่า ตัวเนี้ยเรียกออกมาก่อนเลยแล้วขับก่อนเลยกล่องขาดมีขาดนิดนึงโดครูสปืนเต็ม นี่แปลงจากหมวดสัตว์ก็คือด้วง อ่า เป็นหุ่นยนต์ ตัวปั้มปั้มต่อมา กันเชเซอร์ หรือกันชีเซอร์อะไรประมาณนี้แหละนะ โหมดเสือหรือสิงโตว่ะ อืม มานั่นแหละ ไม่เสือกับสิงโต น่าจะสิงโตมั้ง มีแผงคอเนาะ จ้ะ ต่อไปเทพแห่งดวงดาว ตนสุดท้าย อ่า ลิเวียธาน เผ่าน้ำ เป็นปลาวาฬ แล้วก็เป็นโหมดหุ่น อืม ดูนะ ดูดูดูโหมดหุ่น อันนี้นะ กับที่ใช้ในหนังจริงนะ โอ้ในหนังหน้าทู่มากเลย หน้าทู่มากเลย <laughs> เป็นหุ่นเป็นของเล่นน่ะ สวยเพรียวเลย ดูจิ โอเค อ่ะ ทีนี้ก็มาเริ่มแกะคุณการุด้าก่อนเลย แทบเทพแห่งดวงดาวการุด้า เป็นอย่างนี้จ้า อ่า เป็นร่างนกแต่จริงๆ อ่า ตอนที่อยู่ในกล่องเนี่ย ร่างนกจริงๆไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวทำให้เป็นร่างนกแบบ จริงๆก่อน ร่างนกจริงๆจะต้องอย่างนี้ อ่า อ่า นี่ ร่างนกจริงๆต้องอยู่ในลักษณะนี้ครับ ขาต้องเป็นอย่างนี้ เมื่อกี้ตอนเรามาจากกล่อง ขาเขาไม่ได้เป็นอย่างนี้ อ่า ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง เป็นไอพ่น อ่า ทีนี้เรามาเปลี่ยนเป็นโหมดหุ่นยนต์กันบ้างเนาะ มา ไม่ยากเลย หุบปีก หุบปีก ปึ๊บ นี่ดึงเข้ามา นี่ดึงเข้ามา อ่า ขาเข้าลงมา นี่ ชึบ อ่าชึบ จะมีเสียงนิดหน่อยไม่ต้องตกใจไป <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า โอเค โอเค ต่อมาก็แขนยกอันนี้ขึ้น ยกอันนี้ขึ้นอันนี้หุบ ก็ ดัดให้บิดแขนเขาให้มาอยู่ลักษณะนี้ หุบ นะครับหดเขาลง ก็บิดให้เขา มาอยู่ในลักษณะนี้ เกือบเสร็จละเหลือส่วนหัวพับลงมา อ่า อย่างนี้ ก็จะมีตัวล็อกอยู่เหมือนกันนะดูนะ ปะเนี่ยเนี่ย อ่ะให้ลงรู อ่ะ ก็ยังไม่เสร็จอยู่ดี ทำไมมันคองแคงคองแคงอ่ะตรงนี้นี่เลื่อนลงมาปิดชิงอ่ะอันนี้ถึงจะเรียบร้อย เสร็จแล้วจ้าเทพแห่งดวงดาวการุด้า อืมอยากกางปีกก็ได้นะไม่ว่ากัน แต่ปกติเขาจะหุบอะที่ดูในหนังอะ เออเขาจะหุบวายเงย โอเค มาแกะอาวุธที่เขาให้มานะว่าเป็นไง อ่ะแล้วเราก็มาลองใส่อาวุธกันดูดีกว่า ว่ายังไงดาบให้ไม่ต้องสองอันเนี่ย อันเดียวก็พอเนาะ อ่า ใหญ่ ชึบ อิช วันนี้ก็ใส่ธนู นี่ ชึง ใส่ธนูเสร็จแล้ว นี่ เข้ามาเลย ยิง ฟันก็ได้นะเว้ยอ่าอุ้ย ไม่เอาเว้ยดิเด็กดูเยอะ เข้ามานะครับผมจะยิงแล้วก็จะฟันคุณโชโชโช <laughs> อ่ะเสร็จแล้วตัวเทพแห่งดวงดาวการุด้า เงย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  อ่ะมาดูตอนนี้อยู่ในร่างของแมลงครับนี่ เหมือนกับด้วงคาบุโตะนะ นะครับ หน้าหลังดูให้ดูแบบ นี่เออ หรือไม่ก็บินมางี้ฟิว เฮนชิน ไม่ใช่คนละเรื่อง <laughs> จ้ะมาเปลี่ยนเป็นหุ่นยนต์กันดีกว่าเนาะ พลิกมาด้านนี้ดึงขาขาลงชึ้ง อ่าอันนี้ดึงไม่ลงชึ้งเออ เสียงหวาดเสียวมันเลย ต่อมาอันนี้แบะมาอย่างนี้แบะมาอย่างนี้ แบะมาอย่างนี้แบะมาอย่างนี้ ได้ขาแล้วพับอันนี้เก็บ พับอันนี้เก็บ พับอันนี้เก็บอ่า อ่าแบะมาหน่อยหนึ่งเกือบแล้วเกือบแล้วแขน แขนตรงนี้ อันนี้เห็นไหมมันจะมีตัวตรงนี้อยู่ นะ ดันดัน อิง เป็นแขนหุ่นยนต์แล้ว อ่าอันนี้ไว้ทำอะไรวะ ไว้ทำอะไรอ่ะ เราเป็นร่างสัตว์เหรอ เออสงสัยต่อไปร่างสัตว์ต้องดึงอันนี้ออกมาแต่พี่ไม่ได้ดึงขอโทษ จ้ะอันนี้เหมือนกัน อิชอ่าโผล่มาแล้ว อ่ะ โอ้ยมันก็แกกก็แกกเนอะอันข้างหลังเนี่ยปีกข้างหลังเนี่ยดึงมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเราดึงมามาเป็นอย่างนี้มันเป็น ที่คุมข้างหน้าอย่างนี้ อ่ะประมาณนี้ แขนเขาจัดให้มันเป็นรูปทรงหุ่นหน่อยอ่ะทีนี้มาดูข้างหลังนี่ข้างหลังอย่างนี้อันเนี้ยเราดันขึ้นไปอ่ะเราเราต้องเอาหัวลงมาไว้ตรงนี้ก่อนเงือบอย่างนี้ ดันเอดันดันขึ้นได้เห็นปะ อ่า กลายเป็นหุ่นยนต์หลังค่อมมาแล้ว อ่าเกือบเสร็จสมบูรณ์แล้ว อันนี้ว้ายเขาหลุดอีกแล้ว อืมปิดลงมา เอ้ยเอ้ยเขาหลุดจังเลย อ่ะนี่ ก็จะเป็นอย่างนี้ ปรับหัวให้ดีๆหัวเขาปรับได้อ่า ก็จะเป็นแบบนี้ทีนี้ มันดูโล่งๆเนาะเพราะว่ายังเหลืออันนี้นี่ไง นี่ แกะออกมาสิ อ่ามีอันนี้หนึ่งชิ้น แล้วก็ อันนี้อีก มามาติดกันเลย เสร็จสมบูรณ์เทพแห่งดวงดาวดูครูส มาอันนี้ พี่เสือของเรานะครับ มาอันนี้ทำให้เป็นโหมดสัตว์แบบ จริงๆจังๆแบบดีๆนะ อ่ะก็ไม่มีอะไรมากก็บิดบิด อ่ะ ประมาณนี้ นะครับประมาณนี้ จริงๆมันก็ไม่ค่อยเหมือนเสือเนอะเหมือนคนคุกเข่าอ่ะ เออ เนี่ยดูฉี อืมแต่อันนี้ทำถูกแล้วนะพี่รีแมนทำถูกแล้วไม่ผิดนะ จริงๆนะไม่ได้โม้ ว้าวว้าวว้าวทำไม่เสียงประกอบด้วยเป็นไงว้าว อ่าไปล่างหุ่นกันดีกว่านี่ง่ายมากจับเขายืนยืดขาให้ตรง ยืดขาให้ตรง อันนี้ก็ เอากรงเล็บออกไป อ่ะ กรงเล็บเข้าไปเก็บ นี่ อืม แล้วก็ ดึงเขาลงมาสิ เงยหัวขึ้นมาสิจบแล้ว ง่ายมากเลย แต่ว่าพี่รีวิวแมนลืมอะ ลืมอะไรไปอย่างหนึ่งอะ ตอนเป็นร่างเสือไม่ได้ติดพวกนี้ให้อะเดี๋ยวติด เดี๋ยวเดี๋ยวติดตอนเป็นร่างคนแล้วเดี๋ยวกลายเป็นร่างเสือให้ดูอีกทีแล้วกันเนาะ อ่ะ มันต้องติดข้างหลังตรงนี้ อ่ะพอติดเป็นปีกอย่างนี้เสร็จแล้ว ทีนี้มาดูที่ปืนน่า ปืนต้องติดข้างหลังอย่างนี้ ติดติดลงแบบนี้ อ่าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ทีนี้ เราจะเอาอาวุธมาใช้ก็ดึงปืน ดึงเขาออกมาได้เอ เอ อ่าไง ดึงเขาออกมาแล้วก็ ใส่ มือสองข้าง อืม เป็นสิงห์ปืนกล อ๋อแต่ว่าขาอ้าได้แค่นี้ตัวเนี้ยเพราะว่า เขาออกแบบไว้อย่างเงี้ยนะ แบบนี้จ้า มาเดี๋ยวไปร่างสัตว์ให้ดูอย่างที่บอกเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ลืมติดปีกเดี๋ยวให้ดูว่าถ้าติดปีกแล้วจะเป็นไง อ่าร่างสัตว์เวลาสมบูรณ์นี่จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ สวยเชียวเราไม่ได้ติดปืนเลยดูเป็นสิงโตโล่งๆ นี่กลายเป็นซอยไปแล้ว <laughs> มีอาวุธครบเลย อ่าครับ โอเค มากลายเป็นร่างสัตว์ให้ดูก่อน เอามาจากกล่องเป็นอย่างนี้เราก็ดึงหางอ่ายืดหางให้ตรงออกมา ตรงนี้แล้วก็แยกเข้ามาอ่าแล้วก็เอามาติด อ่าอย่างนี้ อ่าอย่างนี้นี่ เรียบร้อยแล้วจ้าโหมดสัตว์ เผาน้ำ โอเค กลายเป็นร่างหุ่นกันดีกว่าเนาะ มา ดึงออก อันนี้ก็ พับลงมาอย่างนี้ ดึงอันนี้ออก อ่าปึ๊บ เสร็จแล้วเอาขาเขาลงมา อ่ะแต่ว่ามันยังติดอยู่ อ่ะชูแขนออก อ่ะตรงนี้ดึงออกมาได้ อ่า อ่ามันเป็นคล้ายๆกระโปรง ชึบ ชึบชึบ ชึบ ชึบ อ่ะได้ตรงนี้แหละ นี่ก็เหลืออันนี้ อันนี้เนี่ยทำอย่างนี้อ่าเห็นไหมดึงเขาลงมา อันนี้หัว จึง อืม เท่เบยอ่า มาใส่อาวุธ อันนี้ที่ถอดออกไปสามารถเป็นโล่ได้นะจ๊ะ อ่ะถือไว้มือนี้ นี่แขนถึงจะงอได้ ใส่เข้าไป ชึ้ง ได้โล่มาหนึ่งอัน แล้วก็มีอันนี้ ดาบ ก็ใส่มืออีกข้างหนึ่ง อ่า เรียบร้อยอ่ะแล้วทีนี้ตัวนี้ล่ะ เราคลีบเนี่ยคลีบก็เป็นอาวุธอีกอันหนึ่งครับเอามาประกบประกบกันอย่างทีแรกอย่างนี้อ่ะ จะได้เป็นอาวุธอันนี้แหละ ก็เอามาใส่แทนอันนี้ได้ นี่ เปลี่ยนเปลี่ยนอาวุธได้ ก็จะเป็นอย่างนี้ อ่าเรียบร้อยลิเวียธาน เทพดวงดาวลิเวียธาน ตัวนี้ตัวเดียวเลยเนี่ยที่มีโล่เนี่ย แล้วก็ไม่มีปืนด้วย ตัวอื่นมีปืนหมดเลยเห็นปะเป็นอาวุธระยะไกลยิงหมดเลยตัวนี้ใช้ฟันแล้วก็โล่ นี่มันชนเผ่าอะไรสักอย่าง <laughs> โล่มันเริ่มมอ เอาล่ะก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วสำหรับการรีวิวเทพแห่งดวงดาวทั้งสี่จาก แกรนเซเซอร์ นะครับแล้วก็เป็นไงครับฉากใหม่อ่าฉากรีวิวหามาใหม่เลย <laughs> เพื่อเป็นการต้อนรับอ่าเหมือนกับว่าเราจบซีซั่นหนึ่งไปแล้วเหมือนกับเราก็เริ่มต้น ยุคใหม่หรืออะไรใหม่ๆมี partner เข้ามาใหม่ อ่าดูซิว่า จะเป็นยังไงต่อไปแล้วก็กด subscribe กันด้วยนะครับปุ่มอยู่ตรงนี้นี่นี่ตรงนี้นี่นี่จึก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 กดเข้าไปนะกดด้วยนะกดร้องละนะกดกันเถอะนะครับนะครับนะครับสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูจนจบคลิปนะครับแล้วก็ถ้าใครชอบก็กดแชร์กดไลค์กันไปเยอะๆเนาะจะได้มีทุนทำมูฟวี่แล้วก็ซีซั่นสองเร็วๆขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
อ่ะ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 จะรีบไปไหนจะรีบไปไหน พี่รีวิวแมนยังมีอีกหลายคลิปหลายแบบเลย ลองเลือกชมกันดูนะครับ